สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการใช้ระบบจำลองเพื่อสาธิตวิธีการใช้งานระบบเลือกตั้งออนไลน์คร่าวๆนะครับ ซึ่งเราจะทำการเลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์จริงๆ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอฟ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช Election อันเดอร์สกอร์ เอส ยู นะครับ โดยจะแบ่งการเข้ามาใช้ระบบในการเลือกตั้งเป็นสำนักวิชาออกเป็น สาม วันดังนี้ ยังไงก็เชิญชวนให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งหน่อยนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่ต้องไปเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งแล้ว แต่ว่าใช้ระบบออนไลน์แทนครับ เมื่อเราเข้าหน้าเว็บมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับหน้าล็อกอินแบบนี้ ซึ่งในช่อง Username นะครับ ให้ใส่รหัสนักศึกษา ส่วนช่อง Password นะครับ ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นก็คลิกล็อกอินได้เลยครับ หน้าต่อมานะครับ หลังจากล็อกอินแล้วจะเจอกับวิธีการใช้งานระบบเบื้องต้น รวมถึงข้อกำหนดในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ ก็อ่านดูคร่าวๆ แล้วก็กด Accept โดยเราจะได้เลือกนายกองค์การก่อนนะครับ โดยสามารถลงคะแนนโหวตได้เพียงแค่คนเดียว สมมตินะครับ ผมเลือกอาราเล่แล้วกัน อ่า ผมก็ติ๊กแล้วก็กดโหวต ต่อมานะครับ จะเป็นการลงคะแนนเสียงเพื่อรับรองสมาชิกสภานักศึกษานะครับ ซึ่งสามารถเลือกกี่คนก็ได้นะครับ ผมก็เลือกทุกคนเลย อ่ะ กดโหวต ไง แค่ สองสาม คลิกนะครับ ก็เสร็จสิ้นการเลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์แล้วนะครับ ง่ายอะเด ง่ายๆแค่นี้ก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะ ถ้าไม่มาใช้สิทธิ์เนี่ย โดนชั่วโมงต้องเสียเวลามาแก้ชั่วโมงอีกนะครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลามารับชมนะครับ สวัสดีครับ